รู้หรือไม่ช่อง TikTok ของคุณมีมูลค่านะคะ ถ้าอยากจะรู้ว่าช่อง TikTok ของคุณมีมูลค่าเท่าไหร่ อย่าลืมฟังคลิปนี้ให้จบ ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดหัวใจให้กับช่อง CEO ไอริณด้วยนะคะ เข้ามาที่ Google search คำว่า TikTok Money นะคะ กดเข้ามาแล้วก็เลือกลิงก์แรกเลยค่ะ TikTok Money Calculator เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ แล้วก็ใส่ชื่อช่องของคุณเข้าไปเลย เขาก็จะทำการประมวลผลนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ช่องของคุณก็จะปรากฏว่ามีมูลค่าเท่าไหร่ อย่างช่องของไอริณมีผู้ติดตาม 100,000 กว่าคนแล้วนะคะ มูลค่าช่องก็จะอยู่ที่ 60ถึง112 ดอลลาร์นะคะ เห็นไหม ถ้าช่องของคุณนะคะ มีผู้ติดตามเยอะขึ้นเรื่อยๆ มีคอนเทนต์ที่ดีนะคะ ช่องของคุณก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ตามไปค่ะ ฉะนั้นปั้นช่องให้มีคุณภาพแล้วก็สร้างผู้ติดตามให้ได้เยอะๆนะคะ ถ้าใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง CEO ไอริณไว้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ